เปลี่ยนปากกาเรียบร้อยมาเจอกันเมื่อกี้จำได้เปล่าเมื่อกี้เราจบในเรื่องของวงกลม1หน่วยโอ้โหรายละเอียดเยอะเนาะวงกลม1หน่วยเหนื่อยว่ะพอดีกว่านะโอเคสวัสดีครับไม่ใช่ยัง โอเค วงกลม1หน่วย ผ่านไปแล้วบางคนโอ้โหอะไรวะวงกลม1หน่วยไม่รู้เรื่องเลยจำได้ไหมเอาขอทวนหน่อยทวนนิดนึงการวัดมุมตรีโกณเขาวัดทวนเข็มหรือตามเข็ม โอเคนะนึกในใจนะโอเคนะวัดเขาวัดทวนเข็มนะ อย่างเงี้ยขึ้นหรือลงนะเวลาวัดก็ขึ้นนะโอเค0องศาวัดไปตึ๊ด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 30องศาตึ๊ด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 45องศาตึ๊ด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 90องศา เฮ้ย x cos y sin หรือ x sin y อะไรไม่รู้เพราะฉะนั้น x cos y sin จำให้ได้นะโอเค ต่อไปแล้วมันมีอะไรอีกนะมีอะไรอีกนะ all จำได้ไหม all sin แล้วอะไรนะ tan แล้วอะไรนะ cos โอ้โหอะไร เยอะแยะไปหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้น all ก็คืออะไรก็ตามที่ไม่เกิน90เป็นบวกหมดเลยต่อไป sin quadrant 2มีค่าเป็นบวกกับเพื่อนมันนะอย่าลืมนะ cosec นะต่อไป tan ก็คืออะไร tan ก็คืออะไร quadrant 3โอเคไหม cos ก็คืออะไร quadrant 4โอเคต่อไปวงกลมหนึ่งหน่วยเราเคลียร์ โอเค จำได้ไหมที่พี่บอกเอ้ยวงกลมหนึ่งหน่วยมันจะต่อเนื่องราบดิ่งมันคืออะไรวะเนี่ยราบดิ่งคืออะไรพี่ก็เอาอย่างนี้ขออนุญาต อะไรก็ตามที่เป็นแกนนอนๆอย่างเงี้ยแกนนอนๆอย่างเงี้ยพี่ขออนุญาตเรียกว่าราบ โอเคไหมไอ้ตั้งๆเงี้ยไอ้ตั้งๆเงี้ยเขาเรียกว่าดิ่งโอเคไหมมันคืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับราบดิ่งก็เอาง่ายๆ ในชีวิตจริงอะในชีวิตจริงอะนะ จงหาค่าของไซน์30อย่างเดียวเหรอไม่น่าใช่ปะ โอเคไหม ไซน์30โอ้โหกระจอกเราก็จำได้แต่ม.ต้นเนาะเราไม่เอาเนาะพี่บอกว่าขอเปลี่ยนนิดนึงจงหาค่าของไซน์120บ้าง พอไซน์120งานเริ่มเข้า จงหาค่าของเปลี่ยนบ้างได้ไหม จากไซน์120พี่บอกขอเปลี่ยนบ้างได้ไหมเบื่อแล้วอ่ะขอเป็น300บ้างได้ไหม หน่วยเป็นองศานะองศานะองศานะนี่แหละงานเข้าของจริง อะไรวะเนี่ยเราจะไปหายังไงอ่ะจริงๆกดเครื่องคิดเลขก็จบแต่พี่บอกว่า ในเมื่อเราเป็นเด็กไทย โอเคไหมเป็นเด็กไทยเนี่ยที่เราสามารถประยุกต์อะไรต่อมีอะไรเป็นในชีวิตจริงมันไม่จำเป็นเราต้องใช้30 4 5 60โอเคไหมแต่ถ้าเราไปเจออันอื่นแล้วเราสามารถเอาไปประยุกต์ได้เหมือนกันโอเคเริ่มไซน์30จากที่เราจำได้คือ1ส่วน2โอเคไหม ไซน์120งานเข้าครับพี่งานเข้าครับไซน์120รู้อย่างเดียวอ่ะพี่ต้องเคยสอนว่า all sin tan cos ไซน์120พี่ต้องบอกว่ามันอยู่ quadrant 2ไซน์มีค่าเป็นบวกรู้อย่างเดียวนอกนั้นทำไม่เป็น ต่อไปเรามาดูค่าของไซน์300 300มันคืออะไร300มันก็ต้องประมาณน่าจะเกิน270มาหน่อยหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่วะมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ เพราะฉะนั้น4ไซน์มีค่าเป็นลบ พี่ต้องเขาสอนแค่นี้เราไปทำอะไรไม่ได้ถูกครับทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอะไรมันต้องใช้ความรู้เรื่องราบดิ่งโอเคไหมเรามาขอ1 นาทีเรื่องราบดิ่งอ่ะดูถามว่าราบดิ่งมันคืออะไรวะอ่ะมาดูฟังก์ชันอะไรก็ตาม ฟังอีนะฟังก์ชันอะไรก็ตามมันจะกลายเป็นฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชันเดิมนะ โอเคไหมฟังก์ชันเดิมแล้วก็ตรงนี้ครับพี่มันจะใช้คำว่าราบ บวกลบเซตา งงงงง ต่อไป ถ้าเป็นดิ่งล่ะ ดิ่งมันจะไม่ใช่ฟังก์ชันเดิมแล้วว่ะมันจะกลายเป็น co-function ของตรงนี้มันจะกลายเป็นดิ่ง โอเคไหม บวกลบเซตา อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยงง ขออนุญาตลำดับความเข้าใจใหม่โอเคเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตลบพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะ ขออนุญาตลบขออนุญาตลบขออนุญาตลบ โอเค ถามว่าอะไรเนี่ยมันเกี่ยวกับราบมันเกี่ยวกับดิ่งอะไรก็ไม่รู้โอเคจำไว้ง่ายๆถ้าราบเหมือนเดิม โอเคนะราบเหมือนเดิมแต่ถ้าดิ่งก็เปลี่ยนเป็นโคก่อนอื่นเราขอมาทำความเข้าใจคำว่า co-function ก่อน คำว่า co-function เนี่ย co-function เนี่ยนะมันก็คือการเติมโคให้มันไปจากไซน์เติมโคไปก็เป็นโคไซน์ จาก sec เติมโคให้มันก็เป็น cosec จาก tan เติมโคให้มันก็กลายเป็น cotan ซึ่งคำว่าโคไซน์ก็คือ cos นั่นแหละ โอเคไหม cotan มันก็คือ cot นั่นแหละอันนี้คนละเรื่องกับส่วนกลับนะพี่ โอเคไหมแต่มีตัวเดียวที่มันเป็นส่วนกลับของกันและกันคือ tan กับ cot เพราะฉะนั้น อะไรก็ไม่รู้ราบดิ่งเอาใหม่ขอสรุป คำว่าราบเปลี่ยนเป็นโคไหมเอาดีราบเปลี่ยนไหมนะไม่เปลี่ยนถูกไหม โอเคไหมเหมือนเดิมฟังก์ชันเดิมแต่ดิ่งอ่ะอาจจะต้องเปลี่ยนโอเคไหม โอเคเริ่มนะราบเปลี่ยนไหมเอาใหม่ราบเปลี่ยนนะ ราบไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมดิ่งอ่ะดิ่งอ่ะ ดิ่งเปลี่ยนเป็นโคโอเคโอ้ยงง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวราบนี่คืออย่างนี้นะเอาขอโทษนะราบคืออย่างนี้ดิ่งคือตั้ง โอเคไหมขออนุญาตลบมา เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่าง ไซน์120โอเคไหมพี่ขอทำราบก่อน120เนี่ยแต่พี่รู้ๆเลยนะพี่จะบอกว่าคำตอบแหละขอเขียนตรงนี้ไซน์300ใช่ไหม ไซน์300คำตอบเป็นลบแน่นอน โอเคเพราะฉะนั้นในกรณีนี้พี่ขอทำราบแล้วกัน ขอเขียนราบนี้เลย ถ้าราบเนี่ยต้องเป็นฟังก์ชันแหละฟังก์ชันเดิมอ่ะมาดูดิยังไงวะเนี่ยอ่ะเราขอเป็น ฟังก์ชันเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวไอ้คำว่า120เนี่ย120พี่บอกว่าถ้าเล่นราบมันจะเหมือนเดิมไซน์มันจะเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพี่ก็บอกว่า120เนี่ย120มันอยู่ตรง quadrant แหละ quadrant แหละ quadrant 2เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นราบเราต้องเป็นเล่น180โอเคไหม180ลบ อะไรวะ180ลบอะไรได้120 180ลบ60เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นไซน์ของ180ลบ60โอเคไหมพี่นี่ในกรณีราบต่อไปขออนุญาตกรณีดิ่ง กรณีดิ่งตรงนี้ครับมัน180ใช่ไหม เพราะฉะนั้นดิ่งนี่คือดิ่งไหมพี่ เพราะฉะนั้นดิ่งมันคือ90ไหมพี่90บวกอะไรวะมันที่จะกลายเป็น120ตามที่โจทย์ว่า90บวกอะไรพี่90บวก90บวก30โอเคไหมพี่ เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็น90เมื่อไหร่ตรงนี้นะครับพี่จากไซน์ตรงเนี้ย เนี่ยครับที่พี่บอกถ้าดิ่งต้องเปลี่ยนเป็น co-function เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับ ดิ่งเราเปลี่ยนเลยจากไซน์ co-function ของมันคือ cos โอเคไหมพี่แล้วเอา30ใส่เข้าไป เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม ต่อไปครับเรามาดูไซน์หน่อย180นี่คืออะไรคือราบไปตรงนี้เปลี่ยนไหมพี่ไม่ต้องเปลี่ยนก็เป็นอะไรเลยไซน์เหมือนเดิมเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมเป็น60คิดเลขจำได้ไหมบังคับจำตรงนี้ไซน์30ไซน์60มีค่าเท่าไหร่ root 3ส่วน2จบต่อไป cos 30ก็มีค่าเท่าไหร่ root 3ส่วน2จบมันจะเท่ากัน โอเคไหมแต่พี่ส่วนมากนะพี่จะทำราบเนาะพี่ไม่ค่อยทำดิ่ง โอเคเรามาดู300หน่อย300 300ดูดิราบดิ่งเป็นยังไงวะแต่รู้อย่างเดียวคำตอบเป็นลบเพราะอะไรมันอยู่ quadrant อยู่ quadrant อะไรนะ quadrant 4โอเคลุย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 เป็นลบแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่ขอใส่ไซน์ก่อนเหมือนเดิม ต่อไป300ถ้าพี่เล่นราบนะเล่นราบนะ300ก็คือมันคือ360ตรงนี้ใช่ไหม เอ๊เราอยากจะไปถึง300เราก็ต้องอะไรต้องลบลงไปถูกไหมต้องลดลงไปก็คือ360โอเคไหมครับลบไปอีก60องศามันที่จะกลายเป็น300นี่ในกรณีที่อะไรราบไงราบก็คือตรงนี้360คืออยู่นี่โอเคไหมราบต่อไปถ้าเราจะเล่นดิ่งก็ไม่ยากเครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะคำตอบเป็นลบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ขอเขียนไซน์เหมือนเดิมแหละแต่ตรงนี้ดิ่งดิ่งดิ่งมันคือเท่าไหร่ เราอยากได้300เราก็ต้องเอา270บวกเพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่ครับ270บวกเพิ่มเข้าไปอีก30โอเคที่จะกลายเป็น300เป๊ะเพราะตรงนี้มันจะไม่ใช่ราบตรงนี้มันคือดิ่งโอเคไหมพี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เคยสอนจำได้ไหมพี่ ถ้าราบนะถ้าราบ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องสนใจ โอเคงั้นเอาลบไว้ก่อนแล้วก็เป็นไซน์อะไร60คิดเลขเอา ต่อไปดิ่งนะพี่นะดิ่งก็คือ เปลี่ยนเป็นไซน์เปลี่ยนเป็น โคฟังก์ชันมันก็คือ cos เครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะพี่นะ30จบ คิดเลขเข้ากันครับเพราะฉะนั้นไซน์60คือลบ root 3ส่วน2 cos 30ก็คือ root 3ส่วน2ติดลบเหมือนกันส่วนมากพี่จะทำอะไรนะราบหรือดิ่งนะส่วนมากพี่ทำราบดีกว่าดิ่งเหนื่อย วุ่นวายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าโอ้ยที่มาที่ไปของตรีโกณที่เราจะต้องสอบถึงกลางภาคมันจะมีอะไรโอเคเดี๋ยวเราจะไปยังไม่จบนะ <laughs> ตรีโกณมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปเจออะไรเรื่องของ inverse ตรีโกณเรื่องของอะไรกันเรื่องของสามเหลี่ยมกฎของ cos กฎของไซน์แล้วต้องไปเจอเรื่องของอะไรกัน โอ้โหเยอะการประยุกต์อีก3 6เหลี่ยมเนเธอร์แลนด์อะไรอีกโอ้โหเยอะเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อนเอาให้ได้แล้วเราลุยแบบฝึกหัดให้ได้ตรงไหนไม่เข้าใจถามได้โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ